กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงหรือที่เรียกว่า เกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานในการสนับสนุนให้แต่ละหมู่บ้านมีสินค้าเด่นเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองและเพิ่มมูลค่าให้สินค้านั้น ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ อันจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เข้าสู่ครัวเรือนมากขึ้น เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยเป้าหมายของโครงการคือ สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรในหมู่บ้านมากกว่า 180,000 บาทต่อคนต่อปี บ้านวังไคร้หมู่ที่ 1 ตำบลคลองคูณ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร มีประชากรทั้งหมด 487 คน เป็นชาย 239 คน เป็นหญิง 248 คน จำนวนครัวเรือน 123 ครัวเรือน ประกอบอาชีพเกษตรกรทั้งหมด ส่วนใหญ่ปลูกข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชผัก เช่น ข่า ชะอม มะระขี้นก พริก และไม้ผล เช่น มะม่วง มะยงชิด มะนาว ฝรั่ง แหล่งน้ำที่สำคัญของหมู่บ้าน ได้แก่ คลองข้าวตอก และระบบชลประทานดงเศรษฐี การทำนาของหมู่บ้าน นอกจากจะใช้แรงงานคนเป็นหลักแล้ว ยังมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ โดยการใช้โดรนทางการเกษตร เริ่มตั้งแต่การฉีดคุมวัชพืช ฉีดสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว ฉีดพ่นปุ๋ยและฮอร์โมนต่างๆ ลดการใช้แรงงานคนได้เยอะ ประหยัดเวลาและทำงานได้รวดเร็ว การใช้โดรนฉีดพ่นสารเคมีในนาข้าวจำนวน 30 ไร่ ใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที การทำนาของเกษตรกรอาจจะไม่ได้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวมากนัก ต้องเน้นคุณภาพของข้าวและปริมาณข้าวเปลือกในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต การแปรรูปหรือการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรเพื่อให้มีรายได้มากขึ้น ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนและมีการพัฒนาต่อยอด ในส่วนของอำเภอตะพานหิน เมื่อมีโครงการเข้ามามีการประชุมปรึกษาหารือและนัดหมู่บ้านทำประชุม จัดเวทีประชาคม และทำแผนของหมู่บ้าน ที่ประชุมมีมติคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 1 ตำบลคลองคูณ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร สินค้าหลักคือข้าว ซึ่งข้าวเป็นสินค้าสำคัญของอำเภอ สิ่งสำคัญที่ต้องพัฒนาต่อยอดคือการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพและตรงตามมาตรฐานที่ได้รับ และเพิ่มผลผลิตข้าวเปลือกให้ได้ปริมาณสูง ทางสำนักงานเกษตรอำเภอตะพานหินได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับการทำน้ำหมักจากกลอยและสับปะรด การใช้ปุ๋ยน้ำ การใช้แม่ปุ๋ยและหลาย ๆ กิจกรรมที่สำนักงานเกษตรอำเภอตะพานหินเข้ามาส่งเสริมกับทางกลุ่ม จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร